Lisa Blackpink ทำลายสองสถิติ Guinness Worlg Reccords ด้วยเพลงเดบิวต์ LALISA สาว Lisa LALISA มโนบาลนะคะ สาวน้อยคนไทย หนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ Lisa Blackpink ค่ะ เธอได้สร้างสถิติใหม่ให้กับ Guinness Worlg Reccords ค่ะ ด้วยเพลงเดบิวต์ของเธอ ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Guinness Worlg Reccords นะคะ ประกาศว่าพวกเขาได้บันทึก สอง สถิติที่ถูกทำลายด้วยเพลงเดบิวต์เดี่ยวของ Lisa Blackpink คือเพลง LALISA ตามรายงานก่อนหน้านี้นะคะที่ทาง YouTube ยืนยันว่าเพลง LALISA ของ Lisa ได้ทำลายสถิติโลกด้วยมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มียอดวิวมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสำหรับศิลปินเดี่ยวเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง LALISA ที่มียอดวิวถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ได้ทำลายสถิติเพลงเดิมนะคะก็คือเพลง Me ของ Taylor Swift นะคะที่มียอดวิว หกสิบห้าจุดสอง ล้านวิวซึ่งเธอนะคะได้ทำลายสถิติที่มีผู้รับชมมากที่สุด ที่ก่อนหน้านี้นะคะที่สาวโรเซ่ได้สามารถทำได้ก็คือเพลง On the Ground ที่มียอดวิว สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้าน ซึ่งก็เป็นเพลงเดบิวต์เดี่ยวของสาวโรเซ่ด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ Guinness Worlg Reccords ยังได้กล่าวว่าความสำเร็จของ Blackpink หมายความว่าวงนี้อยู่ในหนังสือ Guinness Worlg Reccords สองพันยี่สิบสอง ในส่วนของโซเชียลมีเดียด้วยเช่นกัน ในส่วนของเรื่องนี้ค่ะ เพลง Money ของ Lisa Blackpink มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวแล้วค่ะ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมค่ะ มิวสิกวิดีโอแสดงพิเศษ Money ของ Lisa Blackpink มียอดวิว หนึ่งร้อย ล้านวิวบน YouTube ซึ่งสาว Lisa นะคะ ใช้เวลาเพียง สิบห้า วัน หลังจากวิดีโอการแสดงพิเศษ Money นะคะ เริ่มปล่อยออกมาในมิวสิกวิดีโอเพลง Money นะคะ ในวิดีโอนี้ก็จะได้เห็นว่า Lisa นั้นนะคะ มีเสน่ห์และพลังของเธอกลิ่นอายนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของเธออย่างล้นเหลือ ในขณะเดียวกันค่ะ เพลง Money ซึ่งเป็นเพลงประกอบในอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกนะคะของ Lisa คือ LALISA ที่มีจังหวะฮิปฮอปนะคะ อันทรงพลัง นอกจากเพลงไตเติ้ลก็คือเพลง LALISA แล้วเพลง Money ค่ะ ยังได้รับความรักจากแฟนๆทั่วโลกอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสาว Lisa สาวน้อยคนไทยด้วยนะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ